สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของอาวุธกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะ เราก็เข้าไปที่อาวุธกันก่อนนะครับ อาวุธนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ระดับนะ อาวุธธรรมดา ยอดเยี่ยม ยอด และฮีโร่นะครับ ก็อาวุธยอดนิยมนะครับ ก็จะเป็นดาบนะ ก็อยู่ในระดับฮีโร่นะครับ ส่วนอาวุธสุดยอดนะ ก็เป็นอาวุธที่รองลงมาจากอาวุธฮีโร่นะครับ แต่ อาวุธสุดยอดนะครับมันง่ายกว่านะ แล้วก็นิยมเหมือนกันนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ อาวุธระดับสุดยอดนะครับ วิธีการหานะ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ 1 ครับ สุ่มจากตรงนี้ครับ อาวุธก็หาตราอาวุธนะครับ มาสุ่มครบ 10 ครั้งนะครับ ก็จะเจออาวุธสุดยอดนะ 1 ชิ้นนะครับ การสุ่มปกติก็มีโอกาสได้อาวุธสุดยอดเหมือนกัน ส่วนรีไซเคิลนะครับ หากเรามีเศษอาวุธใช่ไหมครับ เราไปตีบวกจนถึงเลเวลตันนะครับ เศษมันเราสามารถเอามารีไซเคิลได้ครับ รีไซเคิลมาเป็นตราอาวุธนะครับ ไว้สุ่มต่อนะ เมื่อเราสุ่มอาวุธ 1 ครั้งนะครับ เราก็จะได้เฟืองมานะครับ สุ่ม 10 ครั้งนะครับ เราก็จะได้ 10 ชิ้นนะ เฟืองนี้นะครับ ไว้แลกเศษอาวุธนะครับ หรือชิ้นส่วนอาวุธนะ มาตีบวกนะครับ แล้วก็สามารถแลกเป็นอันได้เลยนะครับ ก็จะใช้ 120 นะครับ แลกเป็นอันมาได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะ ส่วนเป็นเศษนะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ 24 เศษนะครับ ต่อ 6 ชิ้น ก็มีเกือบทุกอาวุธนะครับ มีแค่บางอาวุธนะครับที่ไม่มีนะ แล้วก็อาวุธธรรมดานะ กระบองเพชรนะครับ ปืนพัดมาไลออด ไก่อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้แค่ 8 อันนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สามารถหาอาวุธมาได้นะ หรือแลกอาวุธนะครับ มาตีบวก วิธีการหาวิธีที่2นะครับ ก็คือหาจากร้านอารีนานะครับ ร้านอารีนาเปิดตอนเลเวล 60 นะครับ เหรียญของร้านค้าอารีนานะครับ ก็หาได้จากการลงแบทรายวันนะครับ ก็จะมีกล่องอาวุธนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเลเวล 60 ก็จะเป็นอาวุธสุดยอดนะ ก็กล่องอาวุธจากร้านอารีนานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกระบองเพชร ลำโพง ไก่ ผลไม้ ไม้ดูดซ่วม ตู้เย็น หม้อยักษ์ ระเบิด แล้วก็ชูริเคนนะครับ ก็จะไม่มีอาวุธพวกบาซูก้านะครับ โดรน ไม้ไผ่นะครับ อะไรพวกนี้นะ ก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็กล่องอื่นๆนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ พวกกระบองเพชร ไก่อะไรพวกนี้นะ มี แล้วก็กล่องอาวุธระดับต่ำๆนะครับ ก็จะเป็นอาวุธระดับต่ำๆ มีทุกกระบอกเลยนะครับ สะสมเพื่อตีบวกอาวุธนะครับ แล้วก็เก็บโบนัสของอาวุธ เมื่อเราบวกถึง 25 แล้วนะครับ สามารถเปิดได้อีกนะ เปิดเพื่อเอาเศษนะครับ ไปย่อยหรือไปแปลงนะครับ เป็นตราอาวุธ แล้วก็เอาตราอาวุธนะครับ มาสุ่มอีกทีเพื่อเอาเฟืองนะครับ ไปแลกเศษอาวุธนะครับ เอามาตีบวกอาวุธที่หายากนะครับ อย่างพวกโดรน แมว ไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันหายากมากๆนะครับ สุ่มแต่ละครั้งนะครับ กว่าจะออกก็ยากพอสมควรนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นอาวุธสุดยอดหมดเลยนะ อันนี้ก็ลงมานะครับ แต่ก็มีสุดยอดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ กล่องโลหะนะครับ ก็จะเป็นระดับลงมานะ น่าจะเป็นยอดเยี่ยมนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ การหาอาวุธแบบนี้นะครับ ถามว่าดีไหม ดีครับ ถ้าเราอยากได้โบนัสจากอาวุธนะครับ เราควรมาเปิดกล่องบ่อยๆนะครับ เพื่อเอาเศษไปตีบวกอาวุธนะครับ เอาโบนัสอาวุธ ยิ่งเราสะสมการบวกมากเท่าไหร่นะครับ โบนัสก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถามว่าสำคัญไหม ก็คิดง่ายๆครับ คนที่ได้โบนัสกับไม่ได้ มันก็ต่างแล้วนะ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธสุดยอดลงมานะ ทุกคนมีได้แล้วก็หาได้นะครับ ถามว่าทุกคนมีได้ไหม คำตอบครับมีได้ ต้องมาให้ครบ2ซีซั่นนะครับ มันจะอยู่2ซีซั่น ซีซั่นละ 60 ชิ้น เก็บ 90 ชิ้นนะครับ ก็ประกอบได้เป็น1ชิ้นนะครับ เป็น1อาวุธนะ ดังนั้นครับต้องเก็บ2ซีซั่น ซีซั่นละ 45 ใช่ไหม เท่ากับ 90 แต่ขั้นต่ำนะครับ ซีซั่น1อ่ะ 30 อีกซีซั่นอ่ะ 60 พอดีเลยนะ เท่ากับบวก0นะครับ จากไหนอีกครับ กิจกรรม อย่างตอนนี้นะครับ มีกิจกรรมล่าดาวอยู่นะ ก็แล้วแต่กิจกรรมครับ เอาอะไรเข้ามานะ ณ ตอนนี้นะครับ ตัวกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นกล่องอาวุธดังนั้นครับ สิ่งที่ได้จากกล่องนะ ก็จะเป็นดาบเรชาโด หม้อปรุงยา โซอีเตอร์ กีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็จอยสติ๊กนะ ก็เป็นอาวุธระดับฮีโร่นะครับ ที่ต้องใช้เพชรในการสุ่ม หาจากไหนได้อีก ก็จะมีอาวุธพิเศษนะครับ อย่างปืนดาว ปืนฉลามนะครับ ก็หาได้จากกิจกรรมวงล้อนำโชคนะครับ ก็กิจกรรมนี้ต้องใช้คูปองในการเล่นนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธนะครับ ก็จะเป็นปืนดาวกับปืนฉลามนะครับ ก็หมุนได้เลยนะครับ ก็ได้หยกองุ่นนะครับ ที่เห็นนะครับก็จะมีในส่วนของสิทธิ VIP นะครับ กล่องของขวัญนะ ก็จะเป็นแพ็คของขวัญนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ระดับที่ V16 นะครับ นี่ครับก็จะได้ 90 ชิ้นครับ ก็จะมีดาวนะครับด้วยนะ ส่วน VIP 14 นะครับ ก็จะได้ 2 กล่องนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าได้อะไรบ้าง แต่ว่ามีในส่วนของดาว 60 ชิ้นนะครับ เหมือนกันนะ 2 กล่องก็ 120 หรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะกล่องละ 60 ชิ้นนะ ส่วนนี้ก็แพ็คละชิ้นนะครับ ก็ต่อไปครับ เป็นร้านค้าแรงนะครับ ก็เข้าไปที่หมวดจัดอันดับครับ แล้วก็ร้านค้า ในส่วนนี้นะครับก็จะมีอาวุธประจำซีซั่น rank นะครับก็จะอยู่2ซีซั่นนะครับ รอบนี้นะครับเป็นซีซั่นที่ 39 นะครับเข้า 38 จบซีซั่นนี้นะครับ 39 ก็จะเปลี่ยนไอเทมนะครับ Destroyer นะมีป่าแล้วก็ปราดนกฮูกนะครับก็จะเอาออกไปนะครับหาได้จากไหนอีก หาได้จากร้านค้านะครับจากกิจกรรมอาวุธนะครับตอนนี้ยังไม่มานะแต่ว่าใกล้ๆจบซีซั่น rank นะครับก็จะนำมาขายนะครับเป็นคูปองกล่องละ 300-400 คูปองนะสุ่มเศษอาวุธนะ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาอะไรเข้ามานะก็ในส่วนของการอัปเกรดอาวุธนะครับเริ่มจากการตีบวกอาวุธนะครับตรงนี้นะครับการอัปเกรดเลเวลอาวุธนะครับก็จะมีการอัปเกรดหลอมแล้วก็ประจุนะครับเริ่มจากการอัปเกรดก่อนนะ ก็การอัปเกรดปกตินะครับเราต้องใช้หินเลเวล1 2 3 4 แล้วก็5นะครับ ระดับที่5นะครับก็เป็นหินแรเลเวลสูงสุดนะครับก็เริ่มต้นนะครับเราต้องใช้หินเลเวล1นะครับอัพไปเรื่อยๆนะครับก็วิธีการหาหินแรนะก็หาได้จากหลายที่นะครับร้านค้ากิลด์ร้านค้าแบทนะครับดันต่างๆนะแล้วก็จากกิจกรรมต่างๆนะครับก็ตรงนี้นะครับรวมแร่อัปเกรดนะก็คือการอัปเกรดเลเวลของแร่นะครับสมมุติว่าเรามีหินแร่เลเวล1ครับจำนวนเยอะเราก็ประกอบไปเลยครับอัปเกรดเลเวล1เป็นเลเวล2ครับอัพ2เป็น3ครับอัพ3เป็น4ครับแล้วก็อัพ4นะครับเป็น5เมื่อได้หินเลเวล5นะครับเราก็สามารถเอาอัปเกรดได้นะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะผมแนะนำนะในการอัปเกรดนะครับเริ่มต้นเลยไม่ถึงเลเวล60นะครับอัพได้แค่4อย่างนี้นะเมื่อเพื่อนๆนะครับมีเลเวลถึง60นะครับก็จะอัปเกรดได้ถึงเลเวล480นะครับดังนั้นครับอีก20เลเวลก็อัปเกรดทำลายล้างนะหรืออัปเกรดพวกนี้ก็ได้นะครับเมื่อถึงเลเวล500นะครับธาตุแข็งกับธาตุอ่อนนะก็จะปลดล็อกนะครับผมแนะนำว่าอัพธาตุแข็งนะเพิ่ม damage ครับส่วนธาตุอ่อนนะก็เป็นการลด damage ของธาตุลงนะเมื่อเราอัปเกรดทุก10เลเวลนะครับเราต้องใช้ศิลาเวท1 2 3ในการปลด limit ของเลเวลนะครับยกตัวอย่างนะสมมติผมปลดธาตุอ่อนเห็นไหมผมต้องใช้ศิลาเวทเวล1นะสีเขียวนะครับ400ก้อนนะเพื่อตีบวกปลดล็อก max level นะครับสีฟ้านะครับเป็นศิลาเวทเวล2ส่วนสีม่วงครับเป็นศิลาเวทเวล3นะก็ตีบวกเลยครับนี่ เห็นไหมครับจาก210นะครับกลายเป็น220นะครับ max level นะก็อัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับต่อไปครับหลอมนะ หลอมนะครับก็ต้องใช้ถ่านในการหลอมนะครับแล้วก็หลอมแล้วจะได้ stat เพิ่มให้อาวุธนะครับ เมื่อเราหลอมจนถึงเลเวล10นะครับเราก็ต้องใช้น้ำยานะครับในการปลดระดับ เพิ่มเลเวลของหลอมนะครับ ต่อไปประจุนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะผมแนะนำว่าให้หาจากร้านค้า rank นะครับเพราะจะมีระดับสีม่วงนะผมก็ใช้สีม่วงนะครับสีม่วงดียังไง สีม่วงครับเห็นไหม stat นะครับได้3 stat นะมี critical ครับโจมตีแล้วก็ต้าน cri นะส่วนอันนี้เป็นระดับสีทองนะครับก็จะมีทั้งหมด4 stat นะก็จะเป็น critical เจาะเกราะอัตรา cri บล็อกนะทำไมผมถึงเอา critical นะครับเพราะว่า1เอาไปลงดันได้2เล่นสายแบทก็ได้นะครับเล่นคู่กับดาบก็ดีนะในส่วนของแก่นศิลาสีทองครับก็ต้องติด4อันดับนะครับเราจะได้แก่นศิลาเวทระดับตำนานมานะครับเข้ารอบ4ทีมนะครับจากคอลอสเซียมถ้าเข้าไม่ถึงนะครับก็จะไม่ได้นะวิธีการหาผงแก่นนะครับที่มันเป็นสีม่วงๆคล้ายๆทรายนะก็ทำลายครับเลือกย่อยนะครับเลือกทั้งหมดครับแล้วก็ย่อย เมื่อเราได้ผงแก่นมาแล้วนะก็อัปเกรดนะครับก็ max level ของช่องนะครับก็อยู่ที่เลเวล45นะครับตอนนี้ผมก็44หมดแล้วนะ ส่วนระดับสีม่วงครับเวลาเราย่อยนะเมื่อเราย่อยแล้วนะครับ เราก็สามารถประกอบกลับได้นะครับเศษที่เราย่อยนะครับเนี่ย ประกอบกลับนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ ส่วนสีม่วงนะครับเดี๋ยวปลดล็อกก่อนนะก่อนจะย่อยนะครับปลดล็อก อันนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันจะมีต้านคริด้วยนะครับ ก็วิธีการดู stat นะก็ให้กดค้างนะครับที่ตัวแก่นนะ อันไหนไม่ชอบครับ ปลดล็อกเลย โอเคครับจากนั้นครับเราก็ย่อยนะ สีม่วงนะครับก็จะได้ในส่วนของศิลานักปราชญ์มาด้วยนะไอตัวศิลานักปราชญ์นะครับสำคัญมากๆนะครับ สำคัญยังไงครับเราไปดูกันครับสมมุติว่า เราสกัดนะครับศิลาเวทนะครับตัวแก่นระดับทองนะ stat ไม่สวยนะครับก็เลยต้องออฟใหม่นะ เราก็ชำระนะครับ ชำระครับเห็นไหมเราได้ critical มา 3.7 นะต้าน cri 3.9 นะครับดังนั้นครับ เลขสวยนะครับระดับก็ ถือว่าเป็นสีทองนะครับตัวเลขก็เยอะนะครับแทนที่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเพิ่มพลังมาอีก71นะครับแต่สิ่งที่ได้มากกว่าการเพิ่มพลังมาครับก็คือ stat นะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแก่นระดับอื่นๆก็ทำได้เหมือนกันนะก็แนะนำนะครับเลือกแก่นที่เราใช้งานนะส่วนชำระนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการเพิ่มชำระนะก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่มากมายนะครับ ในส่วนของการชำระธาตุนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีหรือพลังป้องกันเสริมนะครับของด่านเกาะลึกลับนะครับก็มีผลเฉพาะด่านเกาะนะครับ ต่อไปครับความสามารถด้านอาวุธนะก็ความสามารถด้านอาวุธนะครับสำคัญมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นและก็ผู้เล่นทุกคนนะครับความสามารถอาวุธนะครับข้อดีของมันนะครับก็คือถ้าเราอัพระดับเบื้องต้นนะครับอันสุดท้ายนะของสายนะครับก็จะเป็นการเพิ่มโบนัส damage ให้กับอาวุธเรานะครับ เมื่อเราใช้ถูกประเภทถูกด่านนะยกตัวอย่างเช่นโบราณเราไปลงโบกุนะครับหรือพวกใต้ดินนะพวกสลามนะครับก็จะเพิ่ม damage อีก 50% นะถามว่าเยอะไหม จากปกติเราตี 200,000 ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น 300,000 นะ กระสุนจริงก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นโบกุ อนาคตนะครับ ก็จะเป็นสัตว์ร้ายพวกไก่เครื่องบินนะครับ ชีวิตนะครับ พวกธาตุต่างๆนะ เวทมนต์ก็เป็นธาตุนะครับ ส่วนชีวภาพนะครับ ก็จะเป็นพวกชนเผ่าแม่มดนะ แล้วถ้าเราอยากขึ้นระดับกลาง ระดับสูง ระดับสุดยอดอะ เราต้องทำยังไงครับ ก็ไม่ยากครับ เราต้องอัปเกรดเลเวลนะครับ ให้ถึงตามกำหนดนะครับ ทุกสายนะครับ ถ้าผมอยากขึ้นระดับสูงนะครับ เขาบอกว่าความสามารถทั้งหมดนะครับ เลเวล 55 นะ ก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้ครับ มีเลเวลอยู่นะ อันนี้ก็เป็นระดับเบื้องต้นนะ ก็ดูที่ระดับกลางนะครับ ตอนนี้เลเวล 49 นะครับ ก็อัพอีก 6 เลเวลนะครับ ส่วนกระสุนจริงนะครับ ก็ 48 นะ อันนี้ 49 ครับ 48 ครับ 46 48 นะครับ ก็อัปเกรดนะครับ ให้ถึงเลเวล 55 นะครับ ทุกสายเลยนะ ของระดับกลางนะครับ ไม่ใช่ระดับรวม ส่วนทางนี้เนี่ยครับ ข้างล่างขวามือนะ ก็จะเป็นโบนัสนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ปลดล็อกโบนัสมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เป็นโบนัส skill นะ ของความสามารถอาวุธนะครับ ระดับกลางนะครับ ตอนนี้ข้างบนนะครับ ก็เป็นโจมตี PVE ก็คือการโจมตีดันนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเลือด ทุกสายเหมือนกันหมดเลยนะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เป็นทำลายล้าง อันนี้ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ ต่อไปครับ ระบบล่าสุดเลย วิหารอาวุธนะ ก็วิหารอาวุธนะครับ อันนี้ก็สำคัญสำหรับผู้เล่นเหมือนกัน เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่ม stat ต่างๆนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น stat พื้นฐานนะ โจมตี เลือด ป้องกันความเร็วนะ ก็วิธีการอัปเกรดนะ ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้บรรณาการนะครับ หรือผลไม้นะครับในการอัปเกรด ส่วนจะปลดล็อกช่องอื่นๆนะ ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ จนถึงระดับที่ 3 4 5 6 นะ ก็ต้องใช้ยันนะครับในการปลดล็อกช่องนะ ก็วิธีการหาบรรณาการนะครับ ได้จากเกาะลึกลับ 1-8 นะ แล้วก็ได้รายวันนะครับ วันละ 25 ชิ้นนะ ส่วนยันนะครับ ได้รายอาทิตย์นะ จากการลงเกาะ 1-8 นะครับ เมื่อเราอัปเกรดอาวุธถึงเลเวล 700 นะครับ ก็จะปลดล็อกชำระอาวุธนะครับ การชำระอาวุธคืออะไร ก็คือการที่เอาหินนะครับ หินเลเวล 5 นะครับ มาอัปเกรดนะ หาค่าที่ดีที่สุดนะครับสำหรับอาวุธเรานะ ที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปืนจอยนะ เรากดที่ตีบวกครับ ชำระ สมมุติว่าอัตราคริมันน้อยไปใช่ไหม เราก็กดชำระครับ อันนี้เราไม่พอใจใช่ไหมครับ เราก็ชำระไปอีกครับ ไม่พอใจครับ กดชำระไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะพอใจนะ กับ stat ที่เราได้นะครับ แล้วเราก็แทนที่นะ ถ้าเรายังไม่พอใจครับ ก็ชำระไปเรื่อยๆนะ เมื่อเราอัปเกรดอาวุธนะครับ ถึงเลเวล 700 นะ ส่วนการตีบวกนะครับ ก็นำเศษนะ เมื่อเราได้เศษอาวุธซ้ำนะครับ ก็นำมาตีบวกนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ก็มีระบบใหม่เข้ามานะครับ เป็น buff เพิ่มเมื่อเราอัปเกรดบวก 15 20 25 นะครับ ถึงเลเวล 25 ครับ ต้านคริ 30% เหรอ อุ้ยโคตรเยอะเลยว่ะ น่าจะต้องหามาบวกแล้วนะ ก็เป็นระบบใหม่นะ เมื่อก่อนมันไม่มีนะ อันนี้ครับตีบวกนะ สำคัญไหม ตอนนี้นะครับ สำคัญแล้วนะ เมื่อก่อนมันไม่ได้สำคัญนะ ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีแล้วนะ ยิ่งเราอัปเกรดตีบวกมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งดีนะ เพราะว่าเราจะได้ buff stat พิเศษนะ จากการอัปเกรดปลดตีบวกนะครับของอาวุธ วิธีการหาวัตถุดิบในการอัปเกรดอาวุธนะครับ มีอะไรบ้าง แล้วหาได้จากไหนนะ ก็เริ่มแรกนะครับ เข้าไปที่ร้านค้านะ ในร้านค้านะครับ ก็จะมีมาขายบ่อยๆนะครับ ในส่วนของหินแรนะครับ น้ำยาเขียวแล้วก็น้ำยาฟ้านะ ถ่านนะครับ แล้วก็ศิลาเวทเวล1เวล2แล้วก็เวล3นะครับ ต่อไปครับร้านค้ากิลนะครับ ก็จะมีหินแร่เวล1นะขายอยู่ศิลาเวท1 2 3นะ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ชิ้นส่วนปลดเวท อันนี้ไว้ตีบวกอาวุธนะครับ แทนที่เศษอาวุธนะครับ แต่ไม่สามารถใช้ได้กับระดับฮีโร่นะ ต่อไปครับโบราณนะ ก็จะมีถ่านนะครับ ก็ 50 ก้อนนะครับ 3,000 เหรียญนะ แล้วก็มีทองด้วยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็หินแร่เวล3นะ ต่อไปครับร้านค้า arena นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพื่อนๆต้องเก็บทุกวันนะ
เหรียญของร้านค้า arena นะครับ ก็หาได้จากการลงแบตรายวันนะครับ ยิ่งเราลงเยอะนะครับ ก็จะได้เหรียญเยอะนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะใช้หมดนะครับ
ก็จะมีหินแร่นะครับเวล1ศิลาเวท1 2 แล้วก็3นะครับ น้ำยาฟ้า น้ำยาเขียวนะครับ ต่อไปครับ ร้านค้าจัดอันดับนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก็จะมีในส่วนของหินเลเวล5นะครับ แล้วก็พวกทองนะ ที่ต้องใช้นะครับ แก่นศิลาชั้นดีนะครับ อันนี้ระดับสีม่วง ส่วนแก่นศิลานะครับ สีฟ้านะ อันนี้นะครับ ร้านซันโว ก็จะมีโกนะครับศิลาเวทเวล1 2 3 เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับจาก dungeon มีดันไหนบ้างครับ ดันนี้มีแน่ๆนะครับ เนี่ย ก็จะได้เป็นหินแรเวล1นะครับ แล้วก็ทอง ส่วนถ่านนะครับ ก็หาได้จากสำรวจใต้ดินนะ มีอะไรอีกครับ ทองครับ หาได้จากด่านธาตุนะ ในส่วนของเกาะลึกลับนะครับ ก็จะได้ในส่วนของแก่นนะครับผงแก่น แล้วก็บรรณาการยันนะครับ มีอะไรอีก ต่อไปครับจากกิจกรรมนะ ตอนนี้ไม่มีกิจกรรมนะครับ แต่ว่าถ้าหากมีกิจกรรมนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็เอาไอเทมมาแลก ในกิจกรรมก็จะมีพวกทอง หินแร่นะครับ มาบ่อยๆนะ แล้วก็เติมนะ มีอะไรอีกครับ ร้านค้าสิทธิพิเศษนะ ก็จะมีหินแร่นะครับ ถ่าน แล้วก็ทองนะ จากกิจกรรมคาร์นิวัลนะ เห็นไหมครับ ก็ได้พวกน้ำยาเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม น้ำยา หินแร่ครับ ก็วิธีการอัปเกรดนะครับสำหรับผู้เล่นเบื้องต้นก็แนะนำนะ อัพแค่4อย่างแรกก่อนครับ เมื่ออัปเกรดถึงเลเวล500นะครับ ก็ค่อยมาต่อพวกธาตุนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับทำให้ผู้เล่นเริ่มมีพลังมากขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนะ ส่วนหลอมนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ก็เป็นการเพิ่ม stat ให้อาวุธนะ ประจุนะครับ เราเอา stat นะครับของแก่นนะ ก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ